สวัสดีครับจากช่อง Konchangfan คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกห้าเจ๊นุ๊กเน้นเลขสามตัวเลขเจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เน้นสอง เจ็ด สอง ห้า สอง แปดและสอง หกครับแต่ก็ยังมีเลขของน้องนายที่ให้เลขสอง เจ็ด ส่วนเลขที่ชอบเจ๊นุ๊กให้เลขห้าสองนะครับใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับอย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ